ปรบมือด้วยค่ะ cover กลาง
ต่อไปนี้จะไม่สิ้นแสงสุดท้ายครับ
โอเคค่ะ ผู้ชายอะไรไม่รู้ตีกลองผมหล่อแป๊บเลย อ่ะมาดูฝ่ายหญิงกันนะคะมาในชุดระบำอินเดียอาจานาเชลนะคะ อยากเห็นกระเทยตีกลองชุดไหม ค่อยดู ระบำอินเดียนะคะ ไม่ใช่นะคะไม่ใช่เช้านี้ใช่ไหมคะลูกโอเค แหมเขาสั่นมือนิดเดียวกรี๊ดซะแล้ว สั่นบอกว่าไม่ใช่ค่ะกรี๊ดพักเดียว
ไล่ก่อนไล่ก่อน อะไร
เพลงที่สองนะคะ เห็นน้องบอกว่าเพลงที่สอง อ๋อสู้ตายแย่เลยแป๊บนึงนะคะอย่าเดี๋ยวเดี๋ยวอย่ารีบนะคะ น่ารักอ่ะใช่นาเรศวันนี้นาเรศเต็มที่มากเลยนะพี่ว่า นาเรศมาเต้นไหม เดี๋ยวเหอะมามีซะรอบ น้องเห็นกระเทยตีกลองชุดไหมไปเร็ว แป๊บหนึ่งนะคะ ขอเวลาหนึ่งคืน